รับไม่ได้ค่ะ ลูกสาวมนต์สิทธิ์ออกมาพูดแล้วเป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดเจ้าตัวควงลูกสาวไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พูดถึงคุณมนต์สิทธิ์มาติดตามกัน ต้องบอกว่าปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีกันแล้วแหละค่ะ เขาใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆจนได้โอกาสเข้าไปทำงานแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ปัจจุบันเองก็อย่างที่ทราบดีว่าเขามีครอบครัวค่ะ ด้วยบุคลิกนี้อาจจะทำให้หลายคนคิดว่าเจ้าตัวนั้นจะมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือไม่ ล่าสุดเขาได้ควงลูกสาวคนสวยอย่างน้องเปียไปออกรายการคุยแซ่บโชว์กันเลยค่ะ ซึ่งลูกสาวของเขาก็เปิดใจว่าตอนเด็กรู้สึกอายนะ ที่คุณพ่อของตัวเองดูออกสาวแบบนี้ เธอสังเกตเห็นพ่อของคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าพ่อของตัวเองนั้นแตกต่างจากคนอื่นมากด้วยความที่เธอรู้สึกอาย เธอจึงไม่อยากให้ใครรู้ว่าพ่อของเธอเป็นนักร้อง หลังจากที่เริ่มโตและออกไปใช้ชีวิตทัศนคติความคิดเธอเปลี่ยนไปจากเดิมเลยค่ะ แน่นอนว่าเธอภูมิใจในตัวของพ่อ และมองข้ามในเรื่องของการดูออกสาวของพ่อไปเลย ทางด้านของคุณมนต์สิทธิ์ก็เปิดใจว่าที่ผ่านมา มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ชายออกสาวตลอด แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากและรู้สึกชินไปแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของมนต์สิทธิ์เปิดเผยที่ฟังกันพร้อมกับลูกสาวค่ะ